สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเราอิวอดิวอิวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะมาเจอกับเราแบบนี้แน่นอนว่าต้องมีผลิตภัณฑ์ดีๆอะไรมาแนะนำกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราจะขอมาพูดถึงของถูกและดีในเซเว่นนั่นเอง ซึ่งตอนเนี้ยเราได้มาลองแล้วนะทุกคนก็คือชอบแล้วก็ work มากนะคะ อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกัน นั่นก็คือจากแบรนด์ Sistar นั่นเองค่ะ ซึ่งแบรนด์ Sistar เนี่ยนะคะเขาโด่งดังมากๆเลยกับซีรีส์ของแตงโมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจลแตงโม EE แตงโมนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาค่ะ เป็นสบู่ตัวนี้นั่นเองจ้า อันนี้นะคะ มีชื่อว่าสบู่แตงโมนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นดาวดวงใหม่ของจักรวาลแตงโม Sistar เลยก็ว่าได้ค่ะ ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า Sistar Watermelon Brightening and Refreshing Soap ค่ะ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าสบู่แตงโมนั่นเอง ซึ่งแน่นอนนะคะว่าส่วนผสมหลักของเขาเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นแตงโมนะคะ ซึ่งจะช่วยทำให้ผิวของเราอ่ะดูชุ่มน้ำอิ่มน้ำชุ่มชื้น ดั่งเช่นแตงโมนั่นเองนะคะ และนอกจากแตงโมแล้วนะคะทุกคนเขายังมีส่วนผสมอื่นๆที่น่าสนใจอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีคอลลาเจนอะโลเวล่าแล้วก็โยเกิร์ตนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะช่วยทำให้ผิวของเราอ่ะดูกระชับขึ้นสดใสขึ้นเรียบเนียนขึ้น แล้วก็ดูสว่างกระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะ ซึ่งใน1ซองนะคะเขาก็จะแบ่งเป็นสบู่แบบนี้2ก้อนนะคะ ซึ่งทำให้สะดวกในการใช้งานมากๆเลยนะคะ เราไม่ต้องมาตัดแบ่งอะไรให้วุ่นวายเนาะ แล้วไซส์ของเขาอ่ะก็มีขนาดที่แบบใหญ่กำลังดีเลยนะคะ ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปเนาะ ก็ใช้ถนัดมือแหละ แล้วก็สามารถใช้งานได้นานเลยนะ1ก้อนก็ประมาณ2อาทิตย์เลยนะคะในเรื่องของการตีฟองนะคะ เขาสามารถตีฟองออกมาได้ง่ายมากเลย โดยที่เราไม่ต้องใช้เครื่องตีฟองเลยก็ได้นะคะ ที่สำคัญเนี่ยฟองเขานุ่มมากด้วยค่ะทุกคน กลิ่นหอมแตงโมมากๆด้วยนะคะ หอมแบบหอมละมุนหอมสดชื่นมากๆค่ะ เมื่อเราใช้ที่หน้านะคะ ทุกคน มันไม่มีการแสบหน้าหรือว่าระคายเคืองหน้าเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญน่ะฟองโฟมมันแบบนุ่มๆมากๆเลยนะ แล้วหลังจากล้างเสร็จนะคะ จะเห็นเลยว่าหน้ามันดูสดชื่นมากขึ้นนะคะ ผิวไม่ได้ตึงเอียดแบบเวลาเราล้างหน้าด้วยสบู่ทั่วไปนึกออกปะผิวมันจะดูแบบฉ่ำๆน้ำอ่ะดีงามมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะ1ซองเนี่ยเขาสามารถใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลยนะคะ อย่าง1ซองมันมี2ก้อนใช่ไหม เราก็จะแบ่งนะคะ ก้อนหนึ่งเอาใส่แก้วอย่างนี้ไว้นะคะ เอาไว้สำหรับใช้ล้างหน้าเนาะ ส่วนอีกก้อนหนึ่งนะคะ ก็เอาไว้ใช้กับตัวนะคะ ซึ่งคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วหลังจากที่ได้ใช้นะคะ ทุกคนมันรู้สึกว่าผิวอะมันดูฉ่ำขึ้นนะคะ ดูแบบอิ่มน้ำมากขึ้น ดู เงาเงาดูสุขภาพดีอะแล้วที่สำคัญคือพวกสิวต่างๆอะมันไม่ได้ลอกไม่ได้แห้งไม่ได้แสบอะไรเลยนะคะก็คือหลักๆคือผิวสุขภาพดีขึ้นคือ work มากๆแนะนำมากๆนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะทุกคนลองพุ่งตัวไปเลยนะคะมีขายที่ 7-Eleven นะคะราคาแค่57 บาทเท่านั้นได้ตั้ง2ก้อนอย่างคุ้มอ่ะใครที่เคยใช้เจลแตงโมของเขาอยู่แล้วอ่ะก็คือห้ามพลาดตัวนี้เลยคือใช้คู่กันอ่ะ work มากทุกคนบอกเลยนะคะแต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้เลยนะคะเราแนะนำว่าลองไปหาซื้อดูนะคะราคามันไม่แพงนะลองดูมันไม่เสียหายเนาะแล้วถ้าชอบไม่ชอบยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันค่ะแต่แน่นอนชอบแน่นอนเรา confirm สำหรับวันนี้นะคะก็ป้ายยากันมาพอสมควรเนาะใครได้ไปลองใช้แล้วนะคะก็ชอบหรือไม่ชอบหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงนะคะมาคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะเพื่อให้เป็นเหมือนทางเลือกแล้วก็เป็นรีวิวอีกอย่างหนึ่งให้สำหรับเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วกำลังตัดสินใจเนาะจะได้อ่านรีวิวของเพื่อนๆอีกหลายๆคนเนาะจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะป้ายยาสั้นๆพอเนาะโอเคยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะกดไลค์ให้ด้วยนะเราไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ